มาแล้วมาแล้วเพื่อนฉันมาแล้วอย่าเพิ่งเปิดนะเมฆ เก็บมาติไว้รอกู
มาแล้วไง
มาแล้วเนี่ย
ได้วะ นี่ทำไมความแรก เว็บ
อย่างนี้สงสัยต้องเปลี่ยนเกมให้ทันควัน
มาฮึบอียฮึบโอ้โนฮึบโอ้ย yes
แม่งวิ่งหนีกูดันโดดข้ามรั้วด้วย
โอ้ย yes หนีปลาหมึกไงหนีปลาหมึก
เรียนด่า
โอ้ย yes ฮึบ โอ้ย yes
แรกๆเขาจะหัวเราะคุณ
อุตส่าห์ดักกิ้งก่ามาแม่งเอ้ย
โอ้ย yes ฮึบโอ้ย yes
พี่ว่าพี่เล่นตัวอะไรเมฆ
ตัวอะไรพี่ อย่างซื้อ น่าเอาอีกไนท์มาวะ
เจอเซต
แม่งอยู่ในนี้ชัวร์เลย เออมันหลบได้ไงวะ
เออกูจะขึ้นแกนมาอยู่แล้วแพ้ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ กากมันก็กาก Game นี้จริง
อย่างน้อยอย่างน้อยขอแพ้สูสีก็ไม่ได้อะ
ๆนี่กูแพ้ห่างเลยอะแบบ เดินล่างโดนยับเดินบนโดนยับ
มันเต้นอะ
แม่งลงไปล่างตรงแม่น้ำได้มาสองคิวได้ double buff กูยืนเลยลำบากเลยแต่กูไม่ตาย
แจกแจกแจกเลยแจกบัฟน้อยแบ่งกัน
ไม่ได้ยืนเลยยังไงอะโดนตอดยับดิ
โอ้ยเย่ โอ้ยเย่
อืม แล้วแม่งแบนโซอี้กูด้วยไง
มาดิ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 พี่เองพี่เองพี่เองจริงไหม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 พี่เองพี่เอง
มาเด จริงครับน้อง
เฮ้ยแทงอะไรเฮ้ยเห็นเฮ้ยเมฆ
อะไรจงใจ
ไม่ใจอะไร
มันไปหมดเลยอะเมฆ
ไม่เป็นไร พวกกู damage หนัก โอเคไม่คิดว่าไปหมดเลยนี่คือจะมาแล้ว
เอาตรงนี้
เหี้ยเอ้ย
หลบฮ่าฮ่าหลบได้เว้ย
อุ้ยสวย มันจะมีแฟลชอยู่อะ
คุณนึกว่าแบบมันกำลังไปนึกว่าแบบมันเพิ่งออกจากเลนไอ้เฮียแม่งมาถึงนี่แล้ว
เมฆมาขึ้นไปหาเต็มเลยเมฆเสร็จก็ไปนะ
ขึ้นได้ปะขึ้นได้ปะขึ้นได้ปะ
เอาดิโอ้โหไม่ได้กดไม่ทันขอโทษ
ไปสองตัว
สวย
จัดไปเว้ย
มาอยู่
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอา
ไม่ใช่อะไรหรอกกูกลัวมัน
อันตีสวยอันตีสวย
เสียเวลา
เอาสักตัวไป
อ้าวไม่สู้เหรอ
เอา
มันไม่สู้อ่ะ
ริเวนทำอะไรวะ เกฟก็อยู่ด้วยแม่นี่วะ
น่าจะดิ อ้าวพ่อทำไมกันวะ ป้อมก็ยังไม่ได้เรียกรถเยอะเลย
โอ้ในละกัน
พี่เองพี่เองสวัสดีพี่เอง โดนไปดินี่ขนาดไม่มีไนท์โดนกูไปก่อน
ไม่ทันนะไม่รู้ไม่ทันแถวก่อนดีกว่าดีกว่า
เฮ้
เฮ้ยตัวอยู่
ไม่ไปดูให้หรอกมึงไม่ตรงมึงไม่อยากดู
ในที่สุดทีมดีๆที่ก็มาให้กู
ถ้าให้คลิปตีนี่มันจะแชร์ตังค์ไหมเนี่ย
ใช่ดิ เมื่อกี้นี้มันเสียมินเนี่ยนไปสองเวฟเพราะว่าป้อมตีอ่ะ เวลไม่ห่างจัดอ่ะ
พี่สมอลเดอร์เป็นควยอะไรเด้อ
โดน โดนกูสเต็ปการเล่นแบบทิ้งวอร์ดไง
บอทพิ
ไม่มีวอร์ดเหี้ยอะไรเลยตรงเนี้ย
นะ
เฮ้ยขึ้นสาม
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ก็อยู่วะ
ดูดิก็ดูดิก็ดูไรดูไรก็ดูดิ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 นัวละนัวละนัวละ โอ้ชีวิตมันโอ้โหต่อยมันจัดต่อยมันจัดมึง แล้วทีนี้ก็แบบไปอยู่คิวเสกอติให้พ่อมึงเล่นเถอะวะอย่างนั้นอะ ไหลป๊าบ
โอ้โห
โอ้ยเลนล่างกากไอ้เหี้ย
แม่งหัวล้อเฮียอะไรวะ
เลนล่างแม่งกากน่าเบื่อว่ะไอ้เหี้ยเล่นเลนอื่นเราเกิดเหมือนเดิมแต่เลนล่างแจก เลนล่างแม่งยังกากเลย ทำไรโอกก็ฆ่าได้นี่
เฮียโคตรถึก
น้องบอกคาเคนคนหนึ่งเอ้ย กูเปียกของอ่ะ
เว่นจะเปิด ไม่มีอันติไม่มีใครมีอันติเลยเฮียชิบหายแล้ว ไฟสุดท้ายแล้วเนี่ย
ขอมินเนี่ยนที่แทงหน่อยได้โปรด ไม่โดน
แพ้ไปเฮีย ได้อยู่นี่หว่า เกมปติแล้วรู้สึก มันยากอะแม่มึงพุ่งไปแบบเนี่ยโดนอย่างเงี้ย เอ้ยโอเคได้อยู่
ได้อยู่เมียนตีแล้ว
มีราคาให้เมื่อกี้
ราคาไปอีกรอบไปเมียนตีดิ ราคาเข้าไปอีกรอบโอเคเลยเนี่ย
เมฆว้าไปตีบนได้ปะเมฆว้าไปตีบนได้ปะ
ที่จะ เชื่อตีแล้วว่าเว็บ เราต้องเลื่อนแผนการเราไปต่อ
สวยเพื่อน ไม่น่าได้สมอลเดอร์
ตายแล้วโอเคแล้ว
กลับมารับเพื่อนหน่อย
ถอยดิน้อง มารับแล้วก็เอ้ย
เรียบร้อย
มัน skill E ให้รู้ทำไมว่าเราอยู่ตรงนี้วะ
อติได้ปะอติได้ติ
ได้เว็บขอไม่จัดอยู่แล้ว
กูกลับไปกันนะกูกลับไปกันนะ
เช็คอะไรอ่ะไอ้เหี้ยมินเนี่ยนมันไปนู่นแล้วอ่ะ กลับไปเลยกลับเลยกูน่าจะกลับไม่ได้
กูมีวาร์ปอยู่ไม่เป็นไร
ได้อยู่แล้วเกมนี้รู้ป่ะ มึงกับกูสวยๆได้อยู่
สู้เซตไม่ได้หรอวะกู
อีเวนต์แม่งฟาร์มจนแบบว่าของโคตรเยอะ241อะไรแบบนี้ ดักได้ไหมดัก ทางเดียวเลยที่เราจะชนะ ตามเลยได้ป่ะเว็บไล่เลยได้ป่ะ เฮียคอมแหลกคอมแหลก
เหี้ยเอ้ยไม่วิ่งเร็วว่ะ
ตามไปเลยได้ป่ะไปบวกอ่ะไปบวกอ่ะ สักเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยทีนั้นน่ะ
อวยอะไรวะ
บอกกูดิมันจะสักเท่าไหร่ เหี้ยมาดิ มันกูตีแรงมาก แบตเมาส์จะหมดตอนนี้ขอร้อง นี่ไม่ใช่คำขอร้องนี่คือคำสั่ง ทำไมเวโก้ถึงไม่ไปเอามังกรมึงบอกกูที
ทวิตมันทำเหี้ยอะไรวะไอสัตว์
เออมันเดินไปเดินมาทำไมวะมันไม่ตีป้อมวะ ไอ้เหี้ย
ถอยแม่งถอยเลยถอยยาวเลย
ไม่ต้องมาห่วงกูเหี้ยเวโก้อะห่วงตัวเองก่อน
ไม่อยากให้เพื่อนตาย
ตอน3ตัว4ตัว
ได้อยู่
เกิดมากคือเกิดเหี้ยเหี้ยแบบยิ่งกว่าเหี้ยอีกเกมเนี้ยกลับก่อนได้ไหมเนี่ย ดูก่อนแล้วกัน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มาแล้วมาแล้วเพื่อนฉันมาแล้วอย่าเพิ่งเปิดนะเมฆ เก็บมาติไว้รอกู
มาแล้วไง
มาแล้วเนี่ย
ไม่ได้วะ เฮ้ยทำไมความแรก เว็บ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  โอ้โหเด้งดึงดึงดังมันเลยปุ๊บปั๊บเรียบร้อยจบ ทีมเยอะ พีมเยอะ <laughs> โง่นะโดนไอ้คุยโดนใส่นัวโดนใส่นัว โง่นะ ไม่ใช่เองเฮ้ย ไม่ใช่มัน เขาคุยกับเกฟ ไม่เป็นไรอ่ะ
After I'm in a house, and my bro took off your mans. I heard that was your top shot. I got big much on my pants and my shirt, Balenciaga. My swag came a long way. I was rocking out I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know.